สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep Srivichai วันนี้มาดูการซ่อมจอโค้งนะฮะ จอโค้งของ ซัมซุง ห้าสิบห้า นิ้วนะ รุ่นนะ ยู เอ ห้าห้า เอ็ม หกสามศูนย์ศูนย์ อีกรุ่นก็คือ ยู เอ ห้าสิบห้า เค หกสามศูนย์ศูนย์ นะ ทั้งสองรุ่นนี้ใช้จอเบอร์เดียวกัน จอนะ ไม่ว่า M หรือว่า K นะ จะมีปีกข้างแค่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะ ปีกข้างนะ ปีกข้างจะมีฝั่งเดียว รุ่นนี้ชอบเสียคือ หนึ่ง ภาพเลื่อนนะ ภาพเลื่อนขึ้นแรงๆนะ สอง อ่า จอขาวเป็นแถบ สาม จอมืดนะ ทุกอาการเสียที่ว่า backlight จะติดนะ อ่า เกิดอาการประมาณ สาม อย่างซ่อมได้นะ หนึ่ง ภาพเลื่อนไวๆนะ สอง เป็นแถบขาวนะ สาม จอมืด backlight ติดหมดนะ อ่า เหมือนเครื่องนี้นะ จอมืดแต่ backlight ติดนะ ผมจะซ่อมให้ดูนะ อ่า ข้อมูลการซ่อมจอของจอโค้ง ห้าสิบห้า นิ้วนะ เดี๋ยวจะ อ่า นำไปอบรมที่จังหวัดเชียงรายนะ เดือนนี้นะ เดือนธันวานะ วันที่ ยี่สิบห้า นะ ท่านไหนต้องการนะ เทคนิควิธีการซ่อมนะ อาการเสียที่ว่านะ จะเสียสองฝั่งนะ สามอาการที่ว่าจะเสียสองฝั่งนะ นี่ มันจะมีทีคอนใช่ไหม มีสายแพรจากทีคอนมา T-BRA เนี่ยสองฝั่งนะ อาการหลักๆคือ อ่า สมมติเครื่องนี้นะ ไฟ วี จี เอช วี จี แอล เป็นศูนย์นะ คือเสียสองฝั่งนะ ปลดสายแพรฝั่งนี้ก็มืด ปลดฝั่งนี้ก็มืดนะ ดังนั้นที่ผ่านมาเราก็คืนเครื่อง อันที่จริงซ่อมได้นะ อาการเสียของจอนะ เสียสองฝั่งเนี่ย เป็นแนวทางเลยนะ ต่อไปนะ ต่อไปนะ ไม่ว่าจะเจอยี่ห้อไหนนะ แนวทางจะซ่อมได้นะ โดยที่เราไม่ต้องนะ พึ่งพาเครื่องยิงแสงเลเซอร์ ที่เข้าไปยิงพิกเซลข้างในนะ อ่า ต่อไปนี้เครื่องนี้จะเป็นแนวทางเลยนะ แนวทางที่ว่าถ้าเกิดจอเสียสองฝั่งจะซ่อมยังไงนะ วันนี้จะทำให้ดูนะ เหมือนเครื่องนี้นะ อ่า ท่านไหนสนใจนะ เพื่อนช่างสนใจทางภาคเหนือหรือหรือภาคกลางนะ ขึ้นไปอบรมได้วันที่ ยี่สิบห้า มีวันเดียวนะ ที่ อ่า ศูนย์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเชียงรายนะ ยี่สิบนะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยี่สิบเชียงรายนะวันที่ยี่สิบห้าอบรมนะซ่อมจอ นะ ซ่อมจอมีเยอะมากนะดูอาการเสียของของเครื่องนี้ก่อนนะ เปิดเครื่องปุ๊บนะสังเกตแสง แสง backlight ติดนะเนี่ยแสง backlight จะติด นี่นะแสงแสง backlight ติดนะ อ่าดูหน้าจอนะฮะ จอมืดนะฮะเคาะมีแสงเห็นไหม รุ่นนี้นะเสียเป็นเป็นว่าเล่นนะสามอาการหลักๆนะ เข้ามาบางครั้งก็ภาพเลื่อนอ่าเข้ามาบางครั้งก็เป็นแถบขาว บางครั้งก็จอมืดนะทุกอาการเสีย backlight จะติดหมดนะเหมือนเช่นนี้นะ backlight ติดนะอ่าจะทำการทดสอบนะ ทดสอบสายแพรฝั่งนี้ก่อนนะอ่าเป็นไงนะ อ่าก็ยังจอมืดใช่ไหมอ่า backlight ติดนะ ฝั่งนี้ก็จอมืด อ่าทดสอบอีกฝั่งหนึ่ง อ่าฝั่งนี้นะ เห็นไหม ก็มืดอ่าอันนี้แจ่มเข้ามานิดเดียวแต่ก็จอมืดนะพูดหลักๆคือจอมืด backlight ทำงานเห็นไหม อาการ ถ้าผมวัดไฟนะอาการอาการแบบนี้ผมวัดไฟอ่ะ วี จี เอช วี จี แอล จะไม่มีนะ จะตกเป็นศูนย์นะ สาเหตุเพราะว่าจอเสียสองฝั่งนะ จอเสียสองฝั่งนะ อาการนี้อาการของเครื่องนี้ซ่อมได้นะ จอเสียสองฝั่งแต่เราสามารถทำได้นะ อ่าสมมติผมปลด สายแพรสีสีน้ำตาลเป็นสะพานไฟข้ามเอาฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะปลดทีละฝั่งนะ เอาฝั่งฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะปลดออกนะ อ่าปลดออกแล้วนะ ถ้าเกิดเสียฝั่งนี้ใช่ไหมเราปลดออกปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องแจ่มขึ้นมาเนี่ย แต่นี่อ่ายังมืดอยู่ใช่ไหม อ่า backlight ติดนะจอมืด backlight ติด อ่าจะปลดอีกฝั่งหนึ่ง ที่ผ่านมาที่เราเจอเจอไอ้ จอเสียสองฝั่งก็คืนเครื่องกันใช่ไหม ต่อไปถ้า จอมืด backlight ติดนะถ้าเสียสองฝั่งนะ ซ่อมได้นะอ่าอันนี้ผมจะปลดฝั่งนี้ก่อนนะปลดออกนะ เห็นไหมจอยังมืดอยู่นะ อ่า โอเคนะ อ่าต่อไปผมจะปลดทั้งสองฝั่งดูนะ อ่าผมจะปลดฝั่งนี้ออกอ่าแล้วปลดฝั่งนี้อีกนะดูนะ เทคนิคซ่อมจอโค้งที่มีสะพานไฟข้ามนะอ่าทดสอบดูว่าเสียฝั่งไหน ผมปลดออกสองฝั่งเลยนะ อ่ามันจะเกิดอาการอะไร นี่ เห็นไหม พอเราปลดสะพานไฟฝั่งนี้ออกฝั่งนี้มันช็อตอยู่มันก็ต้องขาวปลดฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ช็อตอยู่ก็ต้องขาว นี่อาการแบบนี้ซ่อมได้นะก็คือมีแถบตรงกลางขาวเมื่อปลดสายแพรนะถ้าไม่ปลดจอมืดแบ็คไลท์ติด อ่า นี่แหละเครื่องพวกนี้จะเสียสองสามอย่างนี่แหละ แต่ที่ว่ามาจะเสียสองฝั่งหมดนะภาพเลื่อนเหมือนกันภาพเลื่อนปลดฝั่งนี้ก็เลื่อนปลดฝั่งนี้ก็เลื่อนนะ จอมืดปลดฝั่งนี้ก็มืดปลดฝั่งนี้ก็มืดหรือเป็นแถบขาว นะ แถบขาวๆเลย วัดไฟ นะ วี จี เอช วี แอล ไม่มีนะเครื่องนี้ อ่าจอมืดจอมืดพูดถึงจอมืดไฟ วี จี เอช วี จี แอล ไม่มีนะ แต่ภาพเลื่อนมีนะภาพเลื่อนไฟ วี จี เอช วี จี แอล มีนะมีมีเฉพาะตรง T-bar นะ แต่ส่วนข้างในอ่ะไม่มีนะ ภาพขาวเหมือนกัน ภาพขาวนี่ เป็นแถบขาวนี่ วี จี เอช วี แอล ตกนะ วี จี เอช จาก ยี่สิบเจ็ด ตกเหลือ สิบสี่ วี จี แอล จาก ลบเจ็ด ลบเก้า ลบเจ็ดนี่แหละตกเหลือลบสามนะ อ่ะฟังให้ดีเอาใหม่นะ ถ้าเกิด เราวัดตรงตรง T-bar นะถ้าเกิดภาพเลื่อน วี จี เอช วี จี แอล มีอ่า แต่ถ้าเป็นแถบ ขาว วี จี เอช วี แอล ตก แต่ถ้าจอมืด วี จี เอช วี จี แอล ตรง T-bar ไม่มีนะเหมือนเครื่องนี้วัดจะไม่มีนะ อ่า ทดสอบได้โดยการปลดสะพานไฟนะ ปลดฝั่งนี้ก็มืดนะปลดฝั่งนี้ก็มืดนะเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมนะตอนนี้ผมต่อเข้าไปก่อน การนี้ซ่อมได้นะเพื่อนช่าง ท่านไหนต้องการข้อมูลนะเทคนิค การซ่อม จอช็อตทั้งสองฝั่งนะโดยที่เรา อาการนี้เครื่องนี้ไม่ต้องพึ่งพานะไม่ต้องไป ซื้อเครื่องยิงแสงเลเซอร์นะราคาสูงมา มาซ่อมนะเพราะว่าบางครั้งเราก็ทำได้นะไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องนะ แต่ถ้ามีก็ดีมันจะได้ จะได้ไวใช่ไหม ไม่รู้ไวหรือช้าไม่รู้นะใช้เครื่องยิงแสงนะ ทำแต่ละเคสก็ ไม่น่าจะไวนะ อ่าเหมือนเครื่องนี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมทำทีทีละฝั่งนะ ช้านิดนะเพราะว่าอาการจะซ่อมยากนิดนึงเพราะว่ามันเสียสองฝั่งนะเราต้องทำทีละฝั่ง เอาทีละฝั่งก่อน จุดทำมันเล็กนะต้องใช้กล้องขยายส่องดูนะ อ่าตอนนี้ผมทำฝั่ง อ่าอันนี้ซ้ายแล้วกันทำเสร็จแล้วนะผมจะทดสอบให้ดูนะ จะทดสอบตรงนี้หรือตรงนี้ หรือริมนี้ก็ได้อ่าสมมติว่าผมทำเสร็จแล้วฝั่งหนึ่ง ผมจะปลดสายแพรฝั่งนี้นะ ปลดออกนะ ตอนนี้เราเปิดมันยังจอมืดอยู่นะอ่ะลองดูนะ backlight ติดนะ backlight ติด backlight ติด อ่า backlight ก็ติดนะฮะแต่จอมืดยังจอมืดอยู่นะดูหน่อย นี่ยังจอมืดอยู่นะ โอเคนะ backlight ติดแต่จอมืด อ่า ผมจะทดสอบปลดตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ที่เราทำฝั่งฝั่งนี้ได้นะฝั่งนี้จะต้องนะติดมีภาพใช่ไหม อ่าคราวนี้เราซ่อมฝั่งนี้ไปแล้วเราก็ดึงอ่าตรงนี้ก็ได้นะหรือจะดึงตรงนี้ก็ได้ อ่าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เห็นไหม จะมีขาวขึ้นมาเลยเห็นไหม ขาวเปล่งแสงขึ้นมาเลย เห็นไหมฝั่งนี้แสดงว่าแรงไฟ วี จี เอช วี แอล มีแล้วนะ ทำทีละฝั่งนะฝั่งนี้เราทำไฟ วี จี เอช วี จี แอล มีแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่ง หรือเราปลดตรงนี้ก็ได้อ่ะ ใส่เข้าไป ถ้าปลดตรงนี้อ่าก็จะมีแถบขาวแค่นิดเดียวนอกนั้นก็ ถ้าป้อนภาพก็จะมีภาพเลย แต่จะมีแถบขาวประมาณนี้นะดูนะ นี่มีมีภาพเห็นไหมมีภาพครึ่งหนึ่งเลย แต่ส่วนนี้มันยังไม่ทำงานใช่ไหมอันนี้ก็แถบดำอันนี้แถบขาว โอเคนะตอนนี้ ซ่อมฝั่งนี้เสร็จยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะซ่อมอีกฝั่งหนึ่งนะ ตอนนี้นะที่ร้าน วันนี้เข้ามาสามเครื่องจอโค้งทั้งนั้นนะ จะมีรุ่นหกอ่า เค ยู ห้าห้า อ่าไม่ใช่ เค ยู ยู เอ ห้าห้า หกสามศูนย์ศูนย์ เค ยู หกสาม แต่รุ่นนี้ คนใช้น้อยกว่านะ รุ่นนี้คือ ห้าห้า เค หกสามศูนย์ศูนย์ นะที่ใช้จอเบอร์นี้นะ ของเครื่องนี้นะ K นะไม่ใช่ M นะแต่ใช้จอเดียวกัน อ่า ยู เอ ห้าห้า M หรือ ยู เอ ห้าห้า K นะใช้จอตัวเดียวกัน แต่ ยู เอ ห้าห้า เค ยู หกสามศูนย์ศูนย์ ใช้อีกจอหนึ่งจอนะไอ้รุ่นนั้นจะมีปีกสองข้างนะ แต่รุ่นนี้จะมีปีกข้างเดียวนะ ชอบเสียสองฝั่งนะ ซ่อมที่ผ่านมาก็คืนก็คืนลูกค้าหมดเพราะว่าทำไม่ได้นะทำยาก เดี๋ยวผมทำอีกข้าง เพราะตอนนี้ซ่อมไปข้างนึงแล้ว ลองดูนะเอาเสร็จละ อ่ะดูนะคราวนี้ฝั่งนี้ก็ซ่อม เสร็จแล้ว ลองเปิดดูนะ ว่าจะผ่านไหม อ้าวลืมลืมต่อสะพานไฟ อ่าต่อก่อนต่อก่อน นะเดี๋ยวหลงทางตัวเองนะ ระวังนะซ่อมซ่อมไปซ่อมมาเพิ่มอาการตัวเอง ลืมต่อสะพานไฟอ่า ภาพมันก็เลยมีครึ่งเดียว อ่า โอเคเปิดดู ไม่น่าจะพลาดนะ นี่งานออกมาเนียบเลยนะ งานออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สังเกตเนี่ยจอมันเสียมันจะมีดำดำเบ้าเข้ามาเห็นไหม แต่ด้านไม่ได้เสียฝั่งเดียวนะเสียสองฝั่ง นะสามารถซ่อมได้นะ ลำโพงไม่ได้ใส่นะจริงเสียงมีนะเดี๋ยวขอดูช่อง อ่า ช่องเจ็ดดูดิ นี่นะฮะงานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพื่อนช่างท่านไหนสนใจแนวทางเทคนิคการซ่อม จอ นะ จอโค้ง มีเยอะมากนะในวันอบรมวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้นะไปเจอกันได้ที่ นะจังหวัดเชียงรายนะ เข้า Google Map นะได้เลยนะ พิมพ์คำว่า ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานยี่สิบเชียงรายนะ อบรมแต่ตั้งแต่เก้าโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนะ ท่านจะได้นะ ข้อมูลซ่อมจอนะเยอะมากอัดลงในแฟลชไดรฟ์แจกนะ มีประมาณห้าสิบอาการเสียนะของเครื่องใหญ่ๆนะ ส่วนมากก็ ห้าสิบห้านิ้วนะ แล้วก็อันนี้ก็แถมเข้าไปนะแถมเป็นข้อมูลพิเศษเข้าไปเทคนิคการซ่อมจอที่ช็อตสองฝั่ง นะ ของรุ่น เอ็ม หกสามศูนย์ศูนย์ หรือ เค หกสามศูนย์ศูนย์ นะ ยู เอ ห้าสิบห้า นะนิ้ว จอโค้งนะ ก็ท่านไหนสนใจก็ จองมาได้นะจองมาก่อนก็ได้เพราะว่าจะล็อกที่นั่งไว้ให้นะใคร จองก่อนก็ได้ที่นั่งด้านหน้านะก็เบอร์ติดต่อคือ ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองสี่ เก้าสองสองสอง ครับ